สวัสดีครับ มาพบกับลุงบุญอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ จะพาเพื่อนๆมาชม มะละกออีกครั้งครับ ที่เดิมเวลาเดิมครับตอนเช้าๆก็จะพาเพื่อนๆมาชม สิ่งนี้ครับเป็นอะไรมาชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ มะละกอครับ ซึ่งก็ตอนเช้าๆก็ยังมีน้ำค้าง หลงเหลืออยู่บนใบนะครับยังมีน้ำค้าง ติดอยู่บนใบ ก็สดชื่นขึ้นมานะครับ สดชื่นขึ้นมา นี่แหละครับ ตอนเช้าๆก็ได้น้ำค้าง สังเกตใบนะครับสังเกตใบ ใบจะ หนาเขียว ก้านใบเริ่มจะออกสีน้ำตาลแล้วนะครับนี่ครับ นี่คือมะละกอฮอลแลนด์นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม สิ่งหนึ่งนะครับ ที่ทำให้เราสังเกต ว่ามะละกอของเรา เติบโตแข็งแรง เป็นโรคหรือไม่ โตดีหรือไม่ จะสังเกตได้จากสิ่งนี้นะครับ นี่ครับสิ่งนั้นก็คือ นี่ครับ ยอดของมะละกอครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ การเจริญเติบโตของมะละกอนะครับ สามารถที่จะสังเกตได้ที่ ยอดนะครับ เป็น ข้อบ่งบอก ถึงการเจริญเติบโต ของมะละกอได้ทุกอย่างนะครับ จะสังเกตได้ที่ยอดนะครับ ถ้าเราจะดูว่า มะละกอของเรายอด หยิกหรือไม่หยิก ก็ ดูที่ยอด สังเกตได้โดยตรงนะครับเพราะเห็นกันอย่างชัดเจนถ้าเป็นโรคยอดหยิกก็เห็นได้อย่างชัดเจนก็อยู่ที่ยอด แต่ถ้า สังเกตสิ่งที่เรามองไม่เห็นซึ่งอยู่ใต้ดินนะครับซึ่งอยู่ใต้ดิน นั่นก็คือรากนะครับ จะสังเกตว่ารากมะละกอเราเดินดี ออกรากแตกรากดี ก็อยู่ที่ยอดนะครับ ถ้าหากว่าราก มะละกอของเรานะครับไปโดนก้อนหินหรือว่าไปโดนดินแข็ง ที่ไม่สามารถจะ แตกรากเดินต่อไปได้นะครับ เขาก็จะแสดงอาการขึ้นมาที่ ยอดนะครับ ถ้าราก ไปชนก้อนหินหรือว่าไปโดนของแข็งจนรากไม่สามารถเดินต่อไปได้นะครับ ยอดของเราก็จะหยิกทันทีนะครับ จะแสดงอาการที่ยอดทันที ของลุงบุญวันนี้ไม่มีนะครับยอดเดินดีมากครับ ยอดสวยมาก ถ้า รากของเรา ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตไปได้นะครับรากไม่สามารถที่จะไปหาอาหารได้ ยอดก็จะหยิก นั่นคือเป็นอาการบอกเหตุนะครับ ของมะละกอได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มีอาการ รากเน่าโคนเน่านะครับ รากก็จะเหี่ยวเฉา ยอดก็จะเหี่ยวเฉาทันทีนะครับ ยอดก็จะเหี่ยวเฉาทันทีอาการทุกอย่างของมะละกอ ถ้ามีต่อราก ต่อระบบ ต้นนะครับโคนต้น หรือว่าแม้แต่ จะเป็นโรค ลาน้ำค้างหรือว่าลาวงแหวนนะครับ ก็จะมาปรากฏอยู่ที่ยอดนะครับ ยอดจะแสดงอาการก่อนนะครับ จะมีอาการยอดหยิก ยอดเหี่ยว ยอดไม่เดิน ยอดเป็นจุด บ่งบอกได้ดีที่สุดนะครับ สิ่งแรกในการเข้ามาสังเกตมะละกอนะครับ ให้เพื่อนๆมุ่งไปที่ยอดนะครับ ถ้าหากว่ายอดยังสวยงามแบบนี้นะครับนี่ครับ ยอดยังสวยงามแบบนี้ ก็ จะแสดงได้ว่ามะละกอของเรายัง แข็งแรงนะครับ ดูใบของเขาครับไม่มีหยิกไม่มี เหี่ยวนะครับไม่มีเฉา นี่ก็แสดงว่ามะละกอ กำลังเติบโตได้ดีนะครับ วันนี้ของลุงบุญไม่มีต้นที่เหี่ยวนะครับ ถ้ามีอาการเดี๋ยวจะ ส่องให้ดูนะครับ วันนี้ลุงบุญดูแล้วไม่มีเลยนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็แข็งแรงนะครับ ดูดิครับ เขาไม่มีอาการใดๆปรากฏให้เห็นนะครับนี่แสดงว่ามะละกอ กำลังเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับรากระบบรากไม่มีปัญหาระบบ โคนต้นนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับดูดิครับ นี่ครับ ระบบรากโคนต้นไม่มีปัญหาแข็งแรงดีนะครับต้นอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ปลูกไว้ประมาณ 5-6 ต้น นี่ปลูกเมล็ดนะครับ ไว้เมื่อ ทำการ แยกเพศเสร็จก็จะตัดทิ้งต้นที่ เราไม่ต้องการออกนะครับจะเว้นไว้เฉพาะต้นที่เป็นต้นกระเทยนะครับ นี่ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชม เทคนิคบอกเทคนิค ต่างๆนะครับ ในการดูมะละกอว่ามะละกอของเราแข็งแรงหรือไม่นะครับ อันดับแรกนะครับจะอยู่ที่ยอดนะครับ หากน้ำท่วมนะครับ หากน้ำท่วม ยอดก็เป็นเหตุ ให้เรามองได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ และสำคัญ ถ้าน้ำท่วมนะครับ ใบด้านล่างนะครับ นี่ครับใบนี้นะครับ ใบด้านล่างของเขาก็จะ กลายเป็นสีขี้ม้าขึ้นมาทันทีนะครับ เหี่ยวเฉามาทันที นั่นเกิดจากการน้ำท่วม เขาจะ คายน้ำ มาไว้ที่ ใบทั้งหมดนะครับทำให้ใบ ของเขาเหี่ยวแล้วก็ปลดทิ้งไปนะครับ นั่นเป็นมะละกอที่ โดนน้ำท่วมแต่ จะสังเกตได้ดีในตอนที่มะละกอโตนะครับ ส่วนมะละกอเล็กๆแบบนี้ ส่วนมากจะไม่มี น้ำท่วมหรอกครับ เพราะว่าส่วนมากจะปลูกกันในช่วง ฤดูที่ ยังไม่มีน้ำท่วมนะครับ แต่ จะพาเพื่อนๆมาสังเกตยอดวันนี้นะครับ เน้นที่ยอด นั่นก็คือมุ่งไปที่รากมะละกอนะครับ ถ้ารากไปโดนของแข็งนะครับ รากไม่สามารถที่จะไปต่อได้ ยอดก็จะหยิกทันทีนะครับ แสดงให้อาการให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ แต่ถ้ายอดแข็งแรงแบบนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่ามะละกอของเรา รากกำลังเดิน กำลังแตกรากอ่อนออกมากำลังรับสารอาหารอย่างเต็มที่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พาเพื่อนๆมาดู มะละกอมาสังเกต เคล็ดลับถ้าหากมะละกอรากไม่เดิน ก็มาดูที่ยอดนะครับ อาการก็คือยอดหยิกนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ขอกำลังแรงใจนะครับ เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจเช่นเคยนะครับ ก็ฝากไว้ คลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจลุงบุญเช่นเคยนะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ